คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ให้เสียงบรรยาย โดยโปรแกรมสร้างเสียงสังเคราะห์ อาจมีการสะกดคำ การเว้นวรรคที่ไม่ถูกต้อง จึงขออภัยไว้ณที่นี้ ขอบคุณค่ะ 10 อันดับทะเลทรายที่เล็กที่สุดในโลก ทะเลทราย กินพื้นที่เกือบ1ใน3ของพื้นผิวโลก แต่มีเพียง 41 ประเทศในโลก หรือ1ใน5เท่านั้นที่เป็นที่ตั้งของทะเลทรายทั้งหมดบนโลกใบนี้ ซึ่งทำให้มีประเทศจำนวนมาก ที่ไม่เพียงประเทศใดประเทศหนึ่ง เราไม่รู้ว่าการอยู่ในประเทศที่ไม่มีทะเลทรายจะรู้สึกอย่างไร แต่ก็ต้องรู้สึกแย่และไม่เพียงพออย่างแน่นอน เพราะมีอีกหลายภูมิภาคที่ไม่มีความผิดปกติทางภูมิศาสตร์ ที่ร้อนและแห้งแล้งจริงๆ แต่ก็ยังรวดเร็วในการติดป้ายสถานที่ที่มีทรายหรือสถานที่แห้งแล้งว่าทะเลทราย และนี่คือบางส่วนของทะเลทรายเทียมที่โดดเด่นที่สุดในโลก ทะเลทรายแห่งเมน เป็นผืนน้ำแข็งขนาด 40 เอเคอร์ ในป่าสนเมืองฟรีพอร์ตรัฐเมน สหรัฐอเมริกา ทะเลทรายของรัฐเมน ไม่ใช่ทะเลทรายที่แท้จริง แต่เป็นสารคล้ายทรายที่อยู่ใต้ดินในช่วงยุคน้ำแข็งสุดท้าย กระทั่งถูกเปิดเผย แต่ก่อนจะยังคงซ่อนอยู่ใต้ดินถ้าไม่ใช่เพราะครอบครัวทุตเทิลที่ตัดสินใจทำการเกษตรในที่ดินในปี 1797 ครอบครัวทุตเทิลค่อยๆทำให้ดินที่มีสารอาหารที่จำเป็นหมดไป เมื่อรวมกับการเลี้ยงแกะจำนวนมาก นำไปสู่การพังทลายของดิน เผยให้เห็นเนินทรายของตะกอนน้ำแข็งคล้ายทราย ผืนเล็กๆที่เผยออกมาในตอนแรก ค่อยๆแผ่กระจายไปทั่วฟาร์ม ในที่สุดครอบครัวทุตเทิลต้องละทิ้งดินแดนแห่งนี้ในปี 1919 ชายผู้กล้าได้กล้าเสียเฮนรี่โกลรับ ซื้อฟาร์มในราคา $300 และแปลงเป็นแหล่งท่องเที่ยวในปี 1925 ปัจจุบันสถานที่นี้ได้รับการอนุรักษ์ไว้เป็นพื้นที่อยากรู้อยากเห็นโดยธรรมชาติ ร้านขายของกระจุกกระจิก พิพิธภัณฑ์ทรายและพิพิธภัณฑ์ฟาร์ม ทะเลทรายโอคานากัน ซ่อนตัวอยู่ตรงมุมทางใต้สุดของหุบเขาโอคานากัน ที่สวยงามคือทุ่งหญ้าพุ่มแห้งๆ ที่คนนิยมเรียกกันว่าทะเลทรายแห่งเดียวในแคนาดา บริเวณนี้ของโอคานากัน ล้อมรอบชุมชนโอซอยออส และทะเลสาบที่มีชื่อเดียวกัน มีพืชหายาก 100 ชนิด และสัตว์ 300 ตัว ที่ไม่พบที่ไหนในประเทศ โอซอยออส มีสภาพอากาศกึ่งแห้งแล้ง โดยมีวันที่อากาศร้อนและแห้งมากในฤดูร้อน และวันที่อากาศอบอุ่นมากในฤดูหนาว ทะเลสาบโอซอยออส เป็นทะเลสาบน้ำจืดที่อบอุ่นที่สุดในแคนาดา และในฤดูหนาวจะไม่กลายเป็นน้ำแข็งเลย ทะเลทรายโอซอยออส ดำเนินการนำเที่ยว ซึ่งผู้เข้าชมสามารถเรียนรู้เกี่ยวกับนิเวศวิทยาในทะเลทราย การฟื้นฟูที่อยู่อาศัย และการอนุรักษ์ระบบนิเวศที่ใกล้สูญพันธุ์ในเซาโอคานากัน ทะเลทรายคาร์ครอส ตั้งอยู่นอกเมืองคาร์ครอส เมืองยูคอนประเทศแคนาดา ทะเลทรายคาร์ครอส มักถูกมองว่าเป็นทะเลทรายที่เล็กที่สุดในโลก มีพื้นที่ประมาณ 2.6 ตารางกิโลเมตร ไม่ใช่ทะเลทรายที่แท้จริง แต่เป็นพื้นทรายขนาดใหญ่ ที่ก่อตัวขึ้นในช่วงยุคน้ำแข็งสุดท้าย เมื่อทะเลสาบน้ำแข็งขนาดใหญ่ก่อตัวขึ้นและสะสมตะกอน เมื่อทะเลสาบแห้ง เนินทรายก็ถูกทิ้งไว้เบื้องหลัง ทุกวันนี้ทรายส่วนใหญ่มาจากทะเลสาบเบนเน็ตที่อยู่ใกล้เคียง ซึ่งพัดพาไปตามลม เนินทรายมีพืชหลากหลายชนิด รัฐบาลยูคอนได้พยายามที่จะปกป้องทะเลทรายคาร์ครอสในปี 1992 แต่ล้มเหลว เนื่องจากการต่อต้านจากชาวบ้านที่ใช้ทรายเพื่อกิจกรรมสันทนาการ ทะเลทรายเบลดูปตั้งอยู่ระหว่างเบลดูปและหมู่บ้านเชดโลและคลูสในโปแลนด์ มีพื้นที่ 32 ตารางกิโลเมตร เป็นแหล่งสะสมทรายที่ใหญ่ที่สุดในยุโรปกลาง ในพื้นที่ห่างไกลจากทะเลใดๆ ถึงกระนั้นก็ยังเป็นเพียง1 ใน 5 ของขนาดเดิม เมื่อย้อนไปในปี 1950 ทะเลทรายมีขนาดใหญ่มาก จนผู้เข้าชมรายงานว่าเห็นภาพลวงตาและพายุทรายที่นี่ จนกระทั่งถึงยุคกลาง พื้นที่ทั้งหมดถูกปกคลุมไปด้วยป่าไม้ ซึ่งเติบโตเหนือพื้นที่กว้างใหญ่ที่มีชั้นทรายหนาทึบ ซึ่งมีน้ำที่ไหลออกมาจากธารน้ำแข็งที่กำลังละลาย สถานการณ์เปลี่ยนไปในศตวรรษที่ 12 เมื่อชาวบ้านทำลายป่าในท้องถิ่น เพื่อตอบสนองความต้องการของแร่เงิน และโรงหล่อตะกั่วจากโอลาคูสที่อยู่ใกล้เคียง ทะเลทรายโอเลซากีเป็นผืนทรายขนาดใหญ่ที่ตั้งอยู่ในแผ่นดินจากชายฝั่งยูเครนของทะเลดำ ผืนทรายตั้งอยู่ใกล้บริเวณตอนล่างของแม่น้ำนีเปอร์ มีมานานหลายศตวรรษ แต่ทะเลทรายเพิ่งปรากฏขึ้นไม่นาน พื้นที่ทรายนี้เคยถูกปกคลุมไปด้วยพืชพันธุ์ ซึ่งทำให้ทรายไม่สามารถแพร่กระจายได้ แต่ในศตวรรษที่ 19 ด้วยความตั้งใจที่ดี ที่จะเปลี่ยนภูมิภาคนี้ให้เป็นเขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่า จึงนำฝูงแกะประมาณ1 ล้านตัวมายังดินแดนแห่งนี้ ในไม่ช้าสัตว์ทั้งหลายก็กินหญ้าจนหมด เผยให้เห็นทรายที่อยู่เบื้องล่าง เนื่องจากการกัดเซาะของลม ทรายที่ไม่ถูกจำกัดจึงเริ่มเข้ายึดครองดินแดนใหม่ และทะเลทรายก็แผ่ขยายออกไปอย่างรวดเร็ว เพื่อป้องกันไม่ให้ภูมิภาคทะเลดำทั้งหมด กลายเป็นทะเลทรายขนาดใหญ่ ในศตวรรษที่ 20 ได้มีการปลูกป่าเทียมไว้รอบๆทรายปัจจุบัน ป่าเหล่านี้แผ่ขยายไปทั่วอาณาเขต 100,000 เฮกตาร์ เป็นป่าเทียมที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในโลก ทะเลทรายแอคโคนา เป็นพื้นที่กึ่งแห้งแล้งในทัสคานี ประเทศอิตาลี มีลักษณะเป็นรูปทรงโดม ที่เรียกในท้องถิ่นว่าเบียนกาเน ดินเหนียวที่มีลักษณะเฉพาะนี้เรียกว่าแมททาโยเน่ เป็นตัวแทนของตะกอนของทะเลพลีโอซีน ซึ่งปกคลุมพื้นที่เมื่อ 2.5 ถึง 4.5 ล้านปีก่อน บริเวณที่โล่งและแทบไม่มีพืชพันธุ์นี้ ถูกเรียกว่าทะเลทรายแอคโคนาตั้งแต่ยุคกลาง ที่ราบสูงไอร์แลนด์ ซึ่งครอบคลุมพื้นที่ส่วนใหญ่ของไอร์แลนด์ ตั้งอยู่เหนือ 400-500 เมตร และส่วนใหญ่เป็นทะเลทรายภูเขาไฟที่ไม่เอื้ออำนวย เนื่องจากน้ำที่ตกลงมา เมื่อฝนหรือหิมะ แทรกซึมลงสู่พื้นดินอย่างรวดเร็ว จนพืชไม่สามารถเจริญเติบโตได้ ซึ่งส่งผลให้เกิดพื้นผิวสีเทา สีดำหรือสีน้ำตาล แผ่นดินเป็นลาวา และเถ้าถ่านภูเขาไฟ ทะเลทรายรันจิโป เป็นภูมิภาคที่แห้งแล้งในนิวซีแลนด์ ซึ่งคล้ายกับทะเลทราย แม้จะได้รับปริมาณน้ำฝนที่มาก แต่เนื่องจากคุณภาพของดินไม่ดี ลมแห้ง และเมล็ดพันธุ์ที่ผ่านการฆ่าเชื้อจำนวนมาก ในระหว่างการปะทุอย่างรุนแรง เมื่อประมาณ 20,000 ปีก่อน พืชพันธุ์มีน้อยและกระจัดกระจาย ส่วนใหญ่เป็นหญ้าแฝกและหญ้าหิมะ ต้นน้ำของลำธารเล็กๆจำนวนมาก ซึ่งต่อมากลายเป็นแม่น้ำขนาดใหญ่ ซ้อหุบเขารูปฟันปลาลึก ผ่านเถ้าถ่านที่ยังไม่รวมตัวและดินที่อุดมด้วยหินภูเขาไฟ สภาพภูมิอากาศที่นี่รุนแรง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในฤดูหนาว โดยมีหิมะตกหนักและพื้นดินมีน้ำค้างแข็ง เนินทรายตอตโตริ ตั้งอยู่ห่างจากใจกลางเมืองตอตโตริ ประมาณ 16 กิโลเมตร แถบเลียบชายฝั่งทะเลญี่ปุ่น อยู่ในเขตของอุทยานแห่งชาติซานินไคกัน สร้างระบบเนินทรายขนาดใหญ่ เพียงระบบเดียว มากกว่า 2.4 ตารางกิโลเมตรในญี่ปุ่น เนินทรายแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นมานับพันปี การก่อเกิดของเนินทราย เกิดจากการที่ทรายที่ใกล้แม่น้ำเซนไดกาวะถูกชะล้างออกไปสู่ทะเล แล้วกระแสน้ำในมหาสมุทรก็พัดพาไปอยู่ตามแนวชายฝั่ง กระแสน้ำและลมก็ยังพัดเข้าชายฝั่งอย่างต่อเนื่อง ทำให้เนินทรายมีภูมิทัศน์ที่เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ แต่พื้นที่ของเนินทรายก็ลดลงเรื่อยๆ เนื่องจากรัฐบาลปลูกป่าและสร้างกำแพงคอนกรีตเพื่อปกป้องชายฝั่ง อุทยานแห่งชาติลิงซอยอมารางิงซิส สภาพภูมิประเทศอันแปลกประหลาด ในเขตอุทยานแห่งชาติลิงซอยอมารางิงซิส อุทยานแห่งชาติทางตะวันออกของอ่าวเซนโจเซฟ ในเขตรัฐมารันเยา ทางตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศบราซิล อุทยานแห่งชาติที่มีแม่น้ำตริกี้ซัสไหลผ่านแห่งนี้ เป็นพื้นที่ลุ่มต่ำขนาดใหญ่ ที่ส่วนมากจะถูกน้ำท่วมเป็นประจำ โดดเด่นด้วยเนินทรายขนาดใหญ่ พื้นที่กว่า 1,500 ตารางกิโลเมตร ซึ่งมีลักษณะเฉพาะตัวคล้ายทะเลทราย แต่เต็มไปด้วยบ่อน้ำคล้ายลากูน พื้นที่ดังกล่าวมักมีฝนตกชุกมากในช่วงหน้าฝน แต่ไม่สามารถปลูกพืชหรือทำการเกษตรใดๆได้เลย ถูกใจกดไลค์ โปรด Subscribe ข้างล่าง ขอบคุณค่ะ